ครับมีอยู่ในเกมพิชิตอาณาจักรสามก๊กนะครับวันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ เป็นขุนพลนะครับที่เป็นตัวพิเศษอีกหนึ่งตัวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นนะครับฉินรวมหกแคว้นนะครับ ก็จะเป็นนะครับตัวพิเศษนะครับเป็น กุยกู้จื้อนะครับ ก็ถือว่านะครับเป็นตัวที่เอามาใช้งานก็ถือว่าดีนะครับ เพราะว่ามันจะมาด้วยกันนะครับหกตัวเราก็ต้องมาดูนะครับว่าแต่ละตัวจะทำงานยังไงนะครับ ผมรีวิวไปแล้วนะครับสามตัวตัวนี้ก็จะถือว่าเป็นตัวที่สี่นะครับ เป็นสี่ตัวที่ผมจะมีนะครับ แล้วก็ ที่สำคัญนะครับมันต้องมีตรงนี้ด้วยนะครับ เอาไว้ combo นะครับ ผมยังไม่มีนะครับอีกสองตัวนะครับ ก็เลย combo ได้นะครับ ไม่เยอะนะครับ แต่ว่าถ้ามีตัวคู่ combo นะครับมันจะเก่งมากๆนะครับ ก่อนอื่นมาดูนะครับว่าทำอะไรได้นะครับ ความสามารถนะครับก็จะเป็นนะครับ ทำให้ขุนพลศัตรูนะครับสี่นายนะครับได้รับสถานะปวดบวม อันนี้ก็ถือว่าดีนะครับ มีคู่ combo แบบนี้เอามา combo กับตัวตำนานได้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ แต่ว่านะครับสามโทสะถ้าปล่อย skill ช้าก็ถือว่า อาจจะลำบากหน่อยนะครับ ให้ศัตรูนะครับสี่นายปวดบวมได้นะครับ แล้วก็ ให้ติดสถานะนะครับลำบากนะครับ ถ้าติดสถานะลำบากนะครับ ก็จะโดนแชร์ damage ไปด้วยนะครับ สำหรับนะครับล้าง status ด้านลบให้ฝ่ายตนนะครับ ที่มี status ด้านลบอ่า ฝ่ายตนที่มี status ด้านลบทั้งหมดนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ อาจจะสำระให้ทุกตัวนะครับ ก็ถือว่าดีนะครับ ทำให้ศัตรูนะครับติด debuff ส่วนเรานะครับ ล้าง debuff นะครับ ก็ดีนะครับ skill อาจจะไม่มีอะไรมากนะครับ มันต้องมาดูนะครับว่าใช้งานได้ประมาณไหนนะครับ บางตัวก็ ใช้งานได้ดีมากๆนะครับ แต่ว่าบางตัวมันก็ แล้วแต่กรณีนะครับ คือทุกตัวนะครับ ก็สามารถมีเก่งได้นะครับ ในบาง บางกรณีนะครับ มันไม่ใช่ว่าจะดีทั้งหมดนะครับ บางตัวก็เก่งนะครับ แต่ว่าบางตัวก็อาจจะธรรมดานะครับ เพราะว่าทุกตัวมีเงื่อนไขการไซส์ที่แตกต่างกันนะครับ อันนี้ก็ เจอนะครับกับตัวนะครับที่ปลุกตื่นนะครับ เจอลำบากหน่อยนะครับ อันนี้ก็ เจอไม่ค่อยไหวนะครับ จำเป็นนะครับ เอาแค่ตัวแบบประมาณนี้ก่อนนะครับ ให้ดู skill ปลุกได้ก่อนนะครับ ก็ถือว่านะครับทำได้ดีนะมันก็ไม่มีอะไรนะครับ ขั้นตอนทั่วไปนะครับก็ ทำให้ศัตรูนะครับติดปวดบวมนะครับ ติดสถานะลำบากเราก็ล้างนะครับ debuff ออกนะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก แต่ว่าเทพที่จะมาใช้งานนะครับ ส่วนมากนะครับก็ได้นะครับแค่เทพนะครับ เปิดปัญญาอันนี้นะครับ ถ้าออก skill แล้วนะครับ มันจะทำ damage นะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ แต่ว่าเทพอื่นใช้งานไม่ได้นะครับ <coughs> ที่ผมใช้งานก็จะมีเทพอยู่ประมาณนี้นะครับ แต่ว่า อันนี้นะครับไม่ได้เปิดอะไรให้นะครับ ไม่ได้โชว์ความสามารถนะครับ เพราะว่าจุดหลักๆนะครับ แบบธรรมดามันก็ใช้งานก็ถือว่าได้นะครับ แต่จะเก่งจะโกงไหมคือเริ่มต้นก็ยังธรรมดานะครับ ยัง <coughs> มันใช้งานนะครับค่อนข้างลำบากนะครับ เริ่มต้นก็คือเวลาเจอตัวตำนานมันสู้ลำบากนะครับ ถ้าไม่ใช่มี combo นะเอาแบบมี combo นะครับ กรณีนะครับที่ได้นะครับตัวนะครับ รีเซอร์มานะครับ ก็มาจะเป็น combo skill นะครับ เป็น combo คู่นี้นะครับ ถ้าได้มานะครับก็นะครับมีเงื่อนไขนะครับ เมื่อศัตรูนะครับ มีขุนพลนะครับที่ ได้รับการนะครับชำระนะครับ ชำระเอฟเฟกนะครับ เป็นการล้าง buff นะครับ มีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะขับไล่นะครับ status ด้านบวกทั้งหมดนะครับ ของขุนพลนะครับสองนายนะครับ แบบสุ่มนะครับ แล้วก็ทำให้นะครับติดปวดบวม อันนี้ก็เอาไป combo กับเทพเอานะครับ ไม่ใช่ combo กับเทพนะครับ combo กับตัวนะครับ ที่เป็นตัวตำนานนะครับ ที่เน้นสถานะปวดบวมนั่นนะครับ ทำให้เขานะครับได้รับสถานะสังเวชนะครับ โดน อ่าล้างนะครับ buff บวกไปแล้วก็ติดสถานะสังเวชนะครับ รี status นะครับ เป็นการนะครับล้าง buff ไม่ฝ่ายตัวนะครับ ที่มีสถานะ ลบนะครับ หลายประเภทนะครับ ให้ ได้สามนายก็ถือว่าดีนะครับ มันมันไม่ได้มีอะไรเลยนะครับ แค่เงื่อนไขก็ง่ายนะครับ ศัตรูล้าง buff ล้าง debuff ให้ตัวเองก็จะ ทำเงื่อนไขได้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าดีแต่ว่าเราต้องมีอีกตัวด้วยนะครับ ก็ถือว่านะครับมันแต่ละตัวนะครับมันมีเงื่อนไขเหมือน อ่าการใช้งานนะครับที่ไม่เหมือนกันนะครับ ต้อง จัดให้เข้ากันด้วยนะครับ แล้วก็มาดูความสามารถนะครับในตอนที่ปลุกตื่นนะครับ เมื่อตัวเองนะครับได้รับ damage จากศัตรู เมื่อตนเองได้รับ damage ฝ่ายศัตรูมีนะครับ ได้รับ damage จากศัตรูนั่นนะครับ บางทีก็ ตัว translate มันไม่ถูกนะครับ ถ้าโดน damage นะครับมีเงื่อนไขแบบนี้นะครับ ทำให้ตนเองแล้วก็พันธมิตรหนึ่งนายนะครับ ได้รับสถานะอี้หัวนะครับ แล้วก็ ชำระนะครับล้างนะครับ ล้าง buff ลบนะครับ กำจัดสถานะเชิงบวกทั้งหมดให้เป้า ทั้งหมดของ ล้างนะครับ เป็นการล้าง buff บวกของศัตรูนะครับ ของศัตรูทั้งหมดนะครับ ที่มีสถานะเชิงบวกทั้งหมด ทำให้นะครับ เขานะครับได้รับสถานะปวดบวม อันนี้ก็ติดสถานะปวดบวมต่อเนื่องเลยนะครับ ก็ถือว่านะครับใช้งานได้แบบต่อเนื่องเราก็ เอามานะครับ แต่ละตัวจะมีเงื่อนไขที่ใช้งานไม่เหมือนกันนะครับ ก็เอามาด้วยแบบประมาณนี้นะครับ คือทุกตัวนะครับมันมีการใช้งานที่ต่างไปนะครับ อันนี้ก็ นี่นะครับ นี่นะครับ skill ใช้งานง่ายนะครับ ตัวนี้นะครับนี่ครับ แค่โดนโดน damage นะครับนี่ครับ ก็ได้รับสถานะอี้หัวได้ เกาะได้อะไรไปนะครับมันได้ buff ได้ได้ช่วยกันนะครับนี่ครับ อันนี้นะครับยังแบบธรรมดานะครับ ถ้าเป็นนะครับอ่า มาเฉียวนะครับ มันจะมีอะไรนะน่าจะใช่นะครับตัวนี้นะครับ นี่นะครับ มันจะมีเงื่อนไขการใช้ skill อยู่ประมาณนี้นะมัน combo ได้นะครับ นี่ครับตัวนี้นะครับบวกสามนะครับชนะนะครับตัวลิปโป้บวกห้าได้นะครับ คือทุกตัวนะมันมันจะมีเงื่อนไขแบบการใช้ที่ต่างกันไปนะครับ <coughs> วันนี้รู้สึก เจ็บคอมากๆนะครับช่วงนี้นะครับนี่ครับ ปล่อย skill ก็ถือว่านะครับได้ผลดีนะครับนี่ครับ นี่นะครับ โดนเข้าไปนะครับ ได้รับสถานะกลางก็โดนเข้าไปนะครับ นี่ ก็ ทุกเงื่อนไขนะครับ มันมีเงื่อนไขที่ใช้งานต่างกันนะครับ แต่ละตัวนะครับ การใช้งานมันจะไม่เหมือนกันนะครับ ก็จะสัววุนกีอีกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้แรงเลยนะครับ ก็ ต้องดูแบบแข็งๆหน่อยนะครับ นี่ก็จะใช้นะครับแบบ ตัวแข็งเหมือนกันนะครับ ยืนลำบากไปหน่อยนะครับ แต่ก็พอยืนได้นะครับ คือมันเน้นสถานะให้นะครับ แต่ยืนกับตัวท็อปมากเกินไปมันยืนไม่ไหวนะครับ เจอระดับตัวแบบนี้ แต่ว่า มันก็มีการใช้งานนะครับ ถือว่าดีนะครับ ถ้าโดนโจมตีนะครับ ก็สุ่มให้ตัวเองและพันธมิตรนะครับ ได้นะครับ รับสถานะอี้หัวนะครับ ตัวที่มี สถานะอี้หัวเป็นสถานะกลางนะครับ ตรงนี้นะครับ คู่ต่อสู้ก็โดนสถานะนะครับ พวกปวดบวมพวกอะไรไปด้วยนะครับ ถ้า ศัตรูติดสถานะปวดบวมก็จะมีตัวตำนานนะครับ ที่ทำเงื่อนไขนี้นะครับ ถ้ากรณีที่ คู่ต่อสู้นะครับ ติดปวดบวมก็จะโดนนะครับ อันนี้นะมันก็เอามาใช้อยู่ประมาณนี้นะครับ คือเริ่มแรกก็ ไม่ค่อยเก่งนะครับ แต่ว่าหลังๆนะครับ มาคอมโบกับตำนานได้ก็ถือว่าจะดีนะครับ ก็ถือว่านะครับเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่น่าแลกนะครับ ตัวนี้นะ ตัวนี้น่าสนใจนะครับ อันนี้ก็มารีวิวประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ